อีกเรื่องนึงคือเรื่องฐานรากต่อเติมบ้านนะเดินไปเห็นพอดีช่างโรจน์กับช่างสังเกตนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามันเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราต่อกันเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้นะที่เห็นก็คือเป็นเสาเข็มไมโครพายนะหน้าสัก22เซนนะครับเป็นเสาเข็มตัวไอซะส่วนใหญ่ถ้าในกรุงเทพนะก็จะตอกลงไปนะครับแล้วก็ใช้เป็นฐานรากที่เข็มต้นเดียวหรือ2ต้นส่วนใหญ่ก็จะต้นเดียวนะ ที่เป็น2ต้นก็จะมีเป็นเพราะบางจุดเท่านั้นแหละนะครับแต่ว่าไอ้ที่มีปัญหาคือไอ้เสาเข็มที่เป็นฐานรากเสาเข็ม2ต้นนี่แหละมันจะมีปัญหานะที่ช่างโรจน์ไปเจอนะครับเดี๋ยวมาเรื่องที่2กันเลยนะก็เป็นเรื่องนี้นะครับเรื่องฐานรากนะนี่เราไปไวๆหน่อยมันดึกแล้วนะครับเพื่อนๆก็คง ไม่รู้ว่าได้อยู่รอดูช่างโรจน์หรือเปล่านะช่างโรจน์ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับเพราะว่าเกรงใจนะเดี๋ยว วันหน้าวันหลังเนี่ยถ้าเกิดงานไม่ยุ่งจะพยายาม ขึ้นเตือนให้เพื่อนๆก่อนนะครับ โอเคนะเรื่องที่2นะครับ เรื่องฐานรากในการต่อเติมบ้านนะอย่างเราต่อเติมบ้านหรือว่าบ้านชั้นเดียว2ชั้นเนี่ยนะครับ แล้วก่อสร้างใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ฐานรากมันจะมีแค่2แบบเท่านั้นแหละครับคือเข็มต้นเดียวกับเข็ม2ต้นนะ ทีนี้ตอนนี้คือเผอิญเนี่ยช่างโรจน์ไปสังเกตเห็นนะครับว่าเขาวางเหล็กกัน ไม่ถูกนะไม่แน่ใจว่าตั้งใจแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าช่างโรจน์เห็นแล้ว มันติดในใจนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยบ้านเราเนี่ย ก็จะใช้ถ้าต่อเติมหลังบ้านนะอย่างเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยหรือว่าทาวน์เฮาส์เนี่ย ต่อหลังคาไปเฉยๆทำเป็นครัวหรือว่า อาจจะต่อมีพื้นที่หน่อยนะครับต่อเป็น2ชั้นขึ้นไปมันอาจจะใช้เข็ม2ต้นนะถ้าต่อครัวไปชั้นเดียวแล้วก็ไปรับหลังคาเนี่ยอาจใช้เข็มต้นเดียวแล้วก็ข้างล่างก็เทพื้นคอนกรีตไปอะไรนี้ครับ มันจะเป็นต้นเดียวกับ2ต้นนะครับตอนนี้นะ เท่าที่เห็นนะครับ บ้านเดี่ยวอย่างเราหรือบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเข็ม3ต้นหรอกถ้า3ต้นนี่มันโหมันมโหฬารมากนะ3ต้นเนี่ยประมาณว่า ตึกแถวประมาณ3ชั้นครึ่งถึง4ชั้นเนี่ย ช่วงที่มัน ผนังต่อกันเนี่ยมันจะใช้ประมาณเข็ม3ต้นนะอย่าง2ต้นกับ1ต้นเนี่ยบ้านเดี่ยว2ชั้นหรือว่าทาวน์เฮาส์ที่ต่อหลังครัวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าต่อ2ชั้นอาจจะเป็นเสาเข็ม2ต้นเป็นไปได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นแบบนี้นะต้นเดียว2ต้นนะครับการใส่เหล็กของเสาเข็มต้นเดียวเนี่ยมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะ อย่างรูปกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้เพราะว่ามันจะแค่เอาเสาเนี่ย ให้มันตรงกับตัวเสาเข็มตรงๆเลย ไม่มีเอียงซ้ายเอียงขวาไม่มีเอียงไปทางไหนเลยนะครับมันจะถ่ายกัน1ต่อ1อย่างนี้เลยนะ จะไปว่าให้มันเอียงหน่อยแล้วก็ใส่เหล็กเสริมไปแล้วโมเมนต์มันรับไม่ได้นะครับเพราะว่าพอมันเอียงไปเนี่ย เกิดว่ามันเกิดแรงเยื้องศูนย์เนี่ยมันจะเกิดการหมุน ของตัวเสาเข็มกับตัวเสารับตัวบ้านนะ งั้นมันไม่ควรที่จะเอียงนะครับในทางรายการคำนวณเนี่ยเราจะยอมให้มัน เยื้องกันจากศูนย์กลางเนี่ยแค่ ความกว้างส่วน6เท่านั้นนะมันน้อยมากนะครับอย่าง สมมติเข็ม22ใช่ไหมเข็ม22เซนส่วน6 3เซนเองอ่ะงั้น เวลาที่เราทำการก่อสร้างกันเนี่ยเสาเข็มต้นเดียวเนี่ยเราจะ control หรือว่าควบคุมเนี่ยส่วนใหญ่ที่วิศวกร เขาใช้กันนะคือ5เซนติเมตรจากศูนย์กลางนะไม่ควรจะเกินกว่านี้ถ้าเกินกว่านี้เนี่ย สมมติ ตัวฐานเอาวาดจากตัวนี้แล้วกันนะครับ มันเอียงมาอย่างนี้นะเสามันเอียงมาอย่างนี้นะ ตัวนี้นะครับโอ้ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะ <laughs> เนี่ยพอมันเอียงอย่างนี้นะ มันจะเกิดแรงเยื้องศูนย์ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้จะกลายเป็นจุดหมุนเลย งั้นเสามันจะล้มได้นะต้องระวังนะครับงั้นการเสริมเหล็กของฐานรากเสาเข็มต้นเดียวก็จะไม่ค่อยพ้นจาก3แบบกขคตัวนี้นะครับ แต่ที่ช่างโรจน์ชอบใช้เนี่ย ก็จะเป็นกอไก่กับขอไข่นะส่วนใหญ่จะใช้ขอไข่ซะมากกว่านะครับนี่เสาเข็ม2ต้นเป็นแบบไหนนะครับ งั้นตอนที่เราเสริมฐานรากของเสาเข็ม2ต้นนี่นะครับเขาจะให้ตะกร้อเนี่ยมันขึ้นหงายขึ้นนะหงายขึ้นแบบนี้เลยนะถ้าดูในแบบก่อสร้างนะครับมันจะเป็นรูปนี้ เพื่อนๆมองออกหรือเปล่านะครับก็คือมีตัวนี้ตัวยาวตะกร้อเส้นยาวตัวนี้นะครับก็คือเส้นนี้นี่เส้นนี้นะครับ พอจุดๆเนี่ยคือตัวทางสั้นคือเป็นตัวนี้นะครับนะงั้นมันจะสานมาเป็นตะกร้อแล้วก็มีเหล็กรัดรอบตัวนี้หน่อยนะครับนี่นะครับรัดรอบก็คือตัวนี้นะครับตัวเดียวกัน นะครับอ่ะอันนี้มาพูดถึงเรื่องทางทฤษฎีกันนิดนึงนะครับตอนที่ก่อนที่จะเอาคอนกรีตมาใช้งานเนี่ย มันจะมีการผสมด้วยอัตราส่วนที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยตอนที่เรา ทำในการคำนวณเพื่อจะหากำลังของมันเนี่ย เราก็จะนำไปใส่หินเท่าไหร่เอาไปคำนวณนะครับใส่หินเท่าไหร่ใส่ทรายเท่าไหร่ใส่ปูนซีเมนต์เท่าไหร่ใส่น้ำเท่าไหร่ มี4อย่างนะพวกนักศึกษาสมัยเรียนเนี่ยนะครับเขาจะทำแข่งกันว่าเฮ้ยถ้าใส่หินใส่ทรายใส่ปูนซีเมนต์เท่านี้นะครับใส่น้ำหรือใส่สารผสมเพิ่มเท่านี้ มันจะ ให้กำลังเท่าไหร่ใครทำได้แม่นที่สุด ก็จะรับรางวัลไปนะครับอันนี้คือ ตอนที่เราเรียนกันนะเราก็จะมีการแข่งการประลองกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปกดแบบนี้นะครับกดตามแนวแกนนะ มันจะมี2รูปแบบคือเป็นทรงกระบอก หน้าตัด15เซนนะครับสูง30เซนแบบนี้นะเอาไปกดตรงๆอันนี้คือจะเอาไปดูว่าไปทดสอบว่าคอนกรีตที่เราผสมด้วยอัตราส่วนเท่านี้มันได้กำลังตามที่เราต้องการไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราผสมไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเอาเสาตัดเสาออกมาแล้วเอามากดแบบนี้ได้นะครับเราก็เลยต้องทดลองแล้วซ้ำๆๆๆๆให้เราแน่ใจว่าให้วิศวกรแน่ใจว่ามันจะตรงตามที่เราคำนวณเอาไว้นะครับอีกรูปหนึ่งแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่แรงอัดแล้วตัวนี้มันการทดสอบแรงดึงนะครับแต่ว่ามันเอามากดเหมือนกันงั้นพอมันกดลงไปทางนี้นะครับข้างล่างกดข้างบนกดตัวนี้มันจะฉีกออกจากกัน มันจะกลายเป็นแรงดึงนะครับนี่เป็นแรงอัดตรงนี้เป็นแรงอัดอันนี้เป็นการทดสอบแรงดึงของคอนกรีตล้วนๆนะไม่มีเหล็กเลยนะก็คือลูกเดียวกับลูกเมื่อกี้แหละลูกเดียวกับลูกนี้เลยนะครับหล่อมาเหมือนกันถ้าเอาคอนกรีตส่วนผสมเดียวกันหล่อมาเหมือนกันทดสอบได้2อย่างคือแบบนี้กับแบบนี้เอามานอนแล้วมากดข้างบนข้างล่างใช้เครื่องทดสอบเครื่องเดียวกันเลยแต่ว่าได้ผลทดสอบคนละอย่างรูปนี้ทดสอบแล้วได้แรงอัดนะครับแต่รูปนี้ทดสอบแล้วได้แรงดึง นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรมารัดมันกดลงไปเนี่ยคอนกรีตรับแรงดึงได้เท่าไหร่มันก็จะแตกเท่านั้นเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยการรับกำลังแรงดึงของคอนกรีตล้วนๆนะมันจะต่ำกว่า กำลังแรงอัดสักประมาณ 7-8 เท่า ก็เยอะนะเยอะนะเยอะเลยนะครับงั้น เวลาช่างโรจน์อธิบายเรื่องแรงดึงของคอนกรีตเนี่ยจะบอกเสมอว่ามันรับแรงดึงได้ไม่ดีมันคือรับแรงดึงได้ต่ำมากๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่เอาคอนกรีตมารับแรงดึง ว่าอย่างนี้ดีกว่ารูปนี้ก็จะเห็นว่าเขาทดสอบแล้วก็เขาเขียนเส้นทางของแรงให้ดูนะว่าพอเราอัดลงไปตรงนี้นะครับนี่เนี่ยเห็นไหมรูปเดียวกันจากรูปเมื่อกี้นะที่เป็นรูปภาพรูปถ่ายนะครับ แรงมันจะถ่ายลงมาทางนี้เห็นไหมนะครับข้างล่างที่เป็นฐานเมื่อกี้นะครับ มันก็พอกดข้างบนลงมาข้างล่างก็ดันขึ้นไปมันก็จะดันขึ้นไปเหมือนกันนี่นะครับ งั้นตรงนี้ มันจะ เป็นแรงดึงออกจากกันนะครับมันก็จะแตกตรงนี้เลย นะรูปนี้ให้เห็นแนวแรงของมันว่าแนวแรงมันเกิดแบบไหนนะครับงั้น พอเราเอามาใช้ในฐานรากเสาเข็ม2ต้นก็คือหลักการเดียวกันเลยแต่ว่า มันก็รูปทางซ้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันเขียนรูปเป็นครึ่งหนึ่งของรูปกลมๆเมื่อกี้นะตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอลบนิดนึงเห็นไหมนี่เห็นไหมครับมันคือท่อนบนท่อนเดียวนะของรูปที่เป็นฐานรากเสาเข็ม2ต้นนะครับนี่รูปนี้นะครับของรูปที่เป็นฐานรากเสาเข็ม2ต้นนะครับคือครึ่งบนเท่านั้นนะพอเสามารับกำลังลงมานะครับพอเราก่อสร้างไปเรื่อยๆเสามันจะมีแรงกดลงมาที่ฐานรากนะครับงั้นตรงนี้มันจะ ดันออกดันออกมันจะไปถีบเสา2ต้นนี้นะครับพอแรงมันลงมาทางตัวที่เสาเข็มนะมันจะถีบไปทางนี้ทีหนึ่งถีบมาทางนี้ทีหนึ่ง ถีบมาทางนี้ทีหนึ่งถีบมาทางนี้ทีหนึ่งนะครับงั้น เส้นล่างนี้มันจะกลายเป็นแรงดึงนะ เราเลยเสริมเหล็กแบบนี้นะครับเอาเหล็กใส่เข้าไปในคอนกรีตเพื่อให้เหล็กไปรับแรงดึงที่เกิดขึ้นภายในฐานรากเสาเข็ม2ต้นนะครับงั้นเส้นฟ้าเนี่ยเป็นแรงดึง นะครับเส้นแดงเป็นแรงอัดนะฝั่งนี้ก็เป็นแรงอัดนะครับนี่เห็นไหมไอแรงดึงเนี่ยเอาคอนกรีตเนี่ยไปจับเหล็กเอาไว้แล้วก็พอคอนกรีตถูกแรงดึงออกแต่ว่าคอนกรีตเนี่ยมันไปจับเหล็กอยู่นะครับพอมาจับเหล็กอยู่ปุ๊บมันกระชากเหล็กออกไปด้วยดึงเหล็กออกไปด้วยเหล็กกับคอนกรีตมันเหนียวกันอยู่เนี่ยฐานรากเราก็จะไม่พัง ฐานรากเราก็จะไม่แตกคอนกรีตมันก็จะไม่แตกนะครับงั้นสรุปเลยคือว่าพอเป็นฐานรากเสาเข็ม2ต้นอย่างเงี้ยตะกร้อมันต้องหงายขึ้น การที่หงายขึ้นเพราะว่า ให้เหล็กข้างล่างที่เป็นตะแกรงอยู่ข้างล่างเนี่ยไปฝังไว้ข้างในเวลาเสาบ้านเนี่ยมันกดลงมาที่ฐานรากนะครับมันจะบีออกทางนี้มันจะถ่างออกทางนี้ทางออกทางนี้นะครับทางออกเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนทางด้านขวามือนะครับมันจะถ่างออกงั้นเหล็กเสริมข้างในเนี่ยมันจะทำงานได้ถูกต้องนะครับส่วนข้างบนพอมันถ่างออกมานะครับมีปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้นะนี่ข้างบนจะเป็นแรงอัด คอนกรีตก็ทำหน้าที่ไปข้างล่างเป็นแรงดึงเหล็กก็ทำหน้าที่ไปอันนี้ถูกต้องนะครับแต่ว่าปัญหาคือไปเจอมาแบบนี้นะครับไม่รู้เขาคิดยังไงช่างเขาคิดยังไงนะว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเสาเข็ม2ต้นหรือว่าเฮ้ยเสาเข็ม2ต้นมันก็ สมมติต้นหนึ่งรับโหลดรับน้ำหนักอยู่ที่10ตัน2ต้นก็20ตันกูจะใส่ตะกร้อใส่เหล็กอะไรยังไงก็ได้มันก็รับได้20ตันเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะไปเห็นมาแบบนี้นะก็เลยมาเล่าให้ฟังเขาก็ครอบลงไปเลย ครอบลงไปเลยแล้วก็ครอบไปแบบ ทื่อๆดื้อๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ว่าเสาเข็มเนี่ยมันไม่ได้มีหนุนไม่ได้มีอะไรเลยข้างล่างก็ไม่มีตะแกรงคือไปสั่งเหล็กมาแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะตะกร้อแบบนี้นะไปร้านเหล็กอ่ะไปเอาแบบให้เขาแล้วก็เขาจะตัดมาแล้วก็ผูกให้อย่างนี้เลยนะถ้ามาหน้างานแล้วช่างไม่รู้ว่าต้องเสริมยังไงก็คว่ำลงไปเลยเห็นว่าเสาเข็มต้นเดียวมันต้องคว่ำแบบนี้ไอ้เสาเข็ม2ต้นก็คว่ำเหมือนกันมั้งก็ คุมลงไปเลยแล้วก็เทคอนกรีตปิดทีนี้เจ้าของบ้านก็ไม่เห็นถ้าเจ้าของบ้านไม่มีความรู้หรือว่า นายช่างไม่มาเห็นนะครับแล้วเหล็กแกนเสานะที่ไปเห็นก็คืออย่างนี้เลย หน้างานมีตู้เชื่อมนี่ก็เชื่อมมันอย่างนี้เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเพราะว่าเสาเข็มเสาบ้านเนี่ยพอตะกร้อมันคว่ำลงอย่างนี้แล้วใช่ไหมข้างบนก็เป็นตะแกรงไง เหล็กเสามันก็เลยทะลุลงไปไม่ได้ถูกไหม ก็เลยเอ๊ะมันจะตั้งไงดีวะเอาตีนของตัวเหล็กเสริมเสาตัวนี้นะครับมันจิ้มกันอยู่ตรงไหนกับของตะแกรงก็เชื่อมมันเลยมันจะได้ตั้งอยู่ได้งั้นตัวนี้มันจะเกิดอะไรนะครับพอเราเทคอนกรีตลงไปนะครับตรงนี้คือตัวเขาเรียกอะไร covering ระยะหุ้มของเหล็กนะพอเสามันรับกำลังลงมาใช่ไหมนะครับถ้าเกิดว่ามันรับมาตรงๆก็โอเคไปถ้าเกิดมันรับมาแบบเฮ้ยกูมีแรงถีบมาด้วยนะมีแรงดัดมาด้วยนะแทนที่ว่าเสาเข็ม2ต้นมันจะสามารถรับแรงดัดได้นิดนึงทางด้านยาวตัวนี้นะครับทางแกนยาวตัวนี้นะไม่ใช่แกนสั้นนี้นะ มันจะสามารถรับแรงดัดได้นิดนึงของถ้าเกิดเสามันลงมาแล้วมันเกิดแรงดัดแรงโน้มไปทางนี้อย่างในตัวลูกศรตัวนี้นะครับ มีโมเมนต์ตรงนี้นะครับโมเมนต์เรียกโมเมนต์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าไปแตะเอาไว้เฉยๆอย่างนี้นะ เชื่อมไว้นิดนึงเอาว่าแค่พอเราเทคอนกรีตได้ช่างเทคอนกรีตได้นะครับพอโมเมนต์มันดัดมาปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บตัวนี้ มันจะเกิด โน้มออกเสามันก็จะไปอย่างนี้เลยเอาวาดให้เว่อร์ๆเลยนะครับตรงนี้มันก็จะแตกนะ แทนที่ว่าเสามันจะมีฐานรากอุตส่าห์ตอกเข็ม2ต้นเอาไว้ต้นหนึ่งต้นละหมื่น2ต้นก็20,000ไปแล้วไปเจอการวางเหล็กอย่างนี้นะครับปวดหัวเลยนะครับเสาหักเลยนะนี่เสาหักเลยนะเสาวิบัติเลยนะครับเพราะว่าขามันเนี่ยฝังไว้ในแค่ covering 4-5 เซนเท่านั้นนะฝังไว้ในระยะหุ้ม 4-5 เซนเท่านั้นนะครับอันนี้มันอันตรายนะมันไม่ใช่ว่า มันจะฝังไปข้างล่างแล้วมีระยะหุ้มเยอะๆพอมันเกิดโมเมนต์ดัดขึ้นมาเนี่ยเหล็กมันยังเหล็กเสานี่มันยังจับอยู่กับฐานรากในคอนกรีตนะ มันยังแบบว่ามีแรงดึงมีแรงถอนที่มันนิดมันพอจะต้านได้นะครับแต่อันเนี้ยมันไม่ต้านเลยนะเพราะว่ามันฝังอยู่ในระยะหุ้มของคอนกรีตเล็กๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือการเทคอนกรีตผิวข้างบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยอยู่แล้วเกิดว่าไปเจอการเทแบบมีน้ำเยอะๆน้ำเยอะมันเกิดจากอะไรเวลาเราผสมคอนกรีตนะพอเทลงไปในฐานรากใช่ไหมสักพักนึงเนี่ยมันจะเกิดการ bleeding ของน้ำขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะกลายเป็นคอนกรีตที่แบบเขาเรียกอะไรมันจะไม่ค่อยดีเหมือนข้างล่างอ่ะเพราะว่ามีน้ำขึ้นมาเยอะ มันเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยงั้นเวลาส่วนผสมมันไม่ดีเนี่ยหรือว่าผสมเองใส่น้ำเยอะเนี่ยให้เทง่ายๆเนี่ยมาช่างหน้างานให้เทง่ายๆนะผสมเองนี่นะน้ำจะขึ้นมาข้างบนเป็นฝ้าเยอะเลย พอเป็นฝ้าเยอะพอมันแห้งแล้วเนี่ยพอมันแข็งตัวเนี่ยข้างบนนี่นะลองเอาไปแซะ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 ดูนะครับมันจะลุยลุยลุยออกมาเลยเพราะว่าคอนกรีตมันไม่แข็งดีมันไปส่วนผสมของน้ำเยอะนะพอส่วนผสมของน้ำเยอะเนี่ยพอมันถูกขูดขูดขูดนิดหน่อยเนี่ยบางครั้งเนี่ยขูดขูดไปอาจจะไปเจอเหล็กตีนเสาตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยหินมันพอเทลงไปเนี่ยหินมันจะลงอยู่ข้างล่างเยอะนะครับงั้นเวลาเราจี้เราเขย่าคอนกรีตเราเขย่าแบบหรือว่าเราทิ่มทิ่มทิ่มให้คอนกรีตมันแน่นๆเนี่ยคอนกรีตข้างล่างเนี่ยมันจะแข็งกว่าข้างบนเพราะว่าหินมันอยู่ข้างล่างเยอะงั้นเวลาตอนเราเทเนี่ยเราต้องเกลี่ยเกลี่ยหินให้มันเยอะๆแล้วอย่าทิ่มเยอะอย่าใส่แรงเขย่าเข้าไปเยอะงั้นหินมันจะลงมาอยู่ข้างล่างหมดนะครับงั้นตัวเนี้ยคืออันตรายนะ มันไม่ดีเลยอย่าไปทำแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเข้ามาเห็นแล้วนะครับแล้วก็ เกิดว่ากำชับช่างหน้างานให้ดีๆหรือว่าเกิดไปเจอแบบนี้เฮ้ยทำไมเขาวางเข็มแบบนี้วาง เหล็กตะกร้อของฐานรากแบบนี้นะครับก็ช่วยทักกันด้วยนะครับ พอ ตะกร้อมันคว่ำลงนะครับมันก็จะเกิด แรงต้านกันแบบนี้นะครับ เสาเข็มมันก็จะเสาบ้านเอาใหม่เอาเสาบ้านก่อนมันจะกดลงข้างล่างถูกไหมมันจะเป็นแรงกดลงงั้นฐานรากที่มันจะอยู่ที่มันจะมีเสถียรภาพที่ดีคือมันต้องเสาเข็มมันต้องดันขึ้น2ตัวดันขึ้นงั้นแรงมันกระจายมาแบบนี้ที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับอันนี้มันก็จะดึงอันนี้ข้างบนสามเหลี่ยมไอ้ตรงเฉียงสามเหลี่ยมมันก็จะเป็นแรงอัดลงมาพอเป็นแรงอัดลงมาแตกแรง component ได้มันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็ถีบออก เป็นแรงกดที่เสาเข็มด้วยแล้วเป็นแรงถีบที่เสาเข็มด้วยนะครับงั้น ตัวนี้ทำให้มันสมดุลไม่ให้มันหมุนไม่ให้มันหมุนไม่ให้มันเคลื่อนที่มันจะเป็นแรงดึงงั้นแรงดึงมันจะต้องใส่เหล็กเข้าไปช่วยนะครับพอมันเป็นคว่ำมันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับพอตะกร้อมันคว่ำนะนี่เลยนะอย่างที่อธิบายเมื่อกี้แต่ว่าขยายรูปให้มันใหญ่ขึ้นมานะครับ ข้างล่างจะเป็นแรงดึงข้างบนจะเป็นแรงอัดงั้นแรงอัดข้างบนคอนกรีตก็ทำหน้าที่ไป คอนกรีตรับแรงอัดได้ดีอยู่แล้วนะครับก็รับแรงอัดไปส่วนข้างล่างเป็นแรงดึงฐานรากเหล็กเสริมในฐานรากก็จะรับหน้าที่ไปแต่ว่าตอนนี้ตะกร้อเนี่ยมันคว่ำผิดทางอยู่นะครับ มันก็จะแหกออกมาแบบนี้นะครับตรงที่เสามาลงที่ฐานรากมันจะกลายเป็นจุดหมุนเลยเพราะว่าตรงนี้อัดลงแรงอัดลงอัดลงนะครับแต่ว่ามีแรงถีบออกทางข้างด้วยพอมันแรงถีบข้างๆเนี่ย เสาเข็มเราเนี่ยระยะหุ้มบางทีเนี่ยช่างก็5เซนนะครับเกิดว่ามันดันออกมันถีบออกแล้วมันเกิดการรูดออกของเกิดการเฟลเกิดการแตกเกิดการ brittle ของตัวฐานรากในเสาเข็มเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีเหล็กเสริมเลยนะตรงนี้ไม่มีเหล็กเสริมเลยนะครับถ้าเกิดว่า2ฝั่งที่มันอยู่ตรงเนี้ยรับกำลังไม่ได้หรือว่ามันรัดเอาไว้ไม่ดีเนี่ยมันอาศัยแค่2เส้นเองปกติแล้วเนี่ยมันจะควรจะมี 3-4 เส้นข้างล่างนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันเหลือแค่2เส้นถ้าเกิด2เส้นมันเอาไม่อยู่เนี่ยมันจะแหกตรงกลางฐานรากจะแหกตรงกลางแล้วมันจะบีออกพอบีออกแล้วเนี่ยฐานรากมันก็ทรุดตัวนะครับเสาบ้านมันจะเกิดการทรุดตัวเสาเข็มมันไม่ทรุดหรอกเสาเข็มมันก็อยู่ของมันแหละแต่ว่า มันเกิดการสไลด์ของตัวฐานรากเกิดการแตกของตัวฐานรากนะครับงั้นพอมันแตกออกเนี่ยมันก็จะทรุดตัวผนังบ้านแล้วก็จะเริ่มร้าวนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีแรงถีบทั้งเสาออกมาด้วยนะครับ เสาโน้มไปทางนี้นะทีนี้ฐานรากมันไม่แตกแล้วแต่ว่าเสานี่มันหลุดออกเพราะว่า ไอ้ตัวเหล็กตีนเสามันไม่ได้ฝังลงมาข้างล่างมันไม่ได้ฝังลงมาแบบนี้นะครับมันเมื่อกี้อย่างที่เห็นนี่คือมันฝังข้างบนอย่างนี้นะครับมันฝังแค่ข้างบนอย่างนี้นะ นี่เสามันก็จะแตกข้างล่างเลยที่ตีนเสาที่โคนเสาระหว่างฐานรากกับตัวตีนเสาโคนเสาเนี่ยมันก็จะแตกออกนะครับจะเสริมนี้หน่อยทำไมเราถึงต้องดึงเหล็กเสาเข้ามาอยู่ข้างล่างนี้ครับอย่างที่บอกไว้ ที่ตัวเมื่อกี้นะที่ว่า พอเกิดว่ามันมีแรงมาถีบเนี่ยตัวเนี้ยระยะฝังตัวนี้นะครับ มันจะช่วย ดึงฐานรากทั้งตัวดึงฐานรากทั้งตัวเนี่ยให้มันช่วยกันรับอะว่างั้นดีกว่านะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฐานราก ถ้าเกิดวิศวกรออกแบบดีๆนะมันไม่ควรจะมีแรงดึงหรือมีโมเมนต์เยอะนะครับถ้าเกิดมีโมเมนต์เยอะอาจจะต้องมีเหล็กหนวดกุ้งเหล็ก dowel ใส่เข้าไปอาจจะเป็นเหล็ก12เหล็ก16ฝังมากับเสาเข็มนะครับแล้วก็มาสกัดหน้างานเอาเหล็กเส้นเอาไว้ไอ้เหล็กเส้นพวกนี้มันก็จะฝังอยู่ข้างในเสาเข็มนี่ยาวๆเลย นะครับพอ มันมีแรงถีบมาทางนี้นะ งั้นฐานรากนี้มันเป็นแข็งอยู่ใช่ไหมตัวฐานรากใหญ่ๆนี้นะครับมันเป็นแข็งของมันเนี่ย ตามทฤษฎีนะพอมันถีบมาทางนี้ปุ๊บมันจะกดทางนี้เพิ่มทางนี้มันจะมีแรงกดน้อยลงนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามันมาตรงๆเลยเนี่ยสองฝั่งมันจะสมมติฐานให้มันเท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรเป็นไอเดียเอาไว้ให้เพื่อนๆเข้าใจถึงการที่วิศวกรเขาคิดยังไงเขาถึงได้ทำแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะใส่แบบไหนก็ได้หรือว่า เพลินๆเข้าใจผิดเอาตะกร้อคว่ำไปตะกร้อหงายขึ้นมาเอาตะกร้อหงายไปตะกร้อคว่ำขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ